สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะวันนี้เรามาขอสัมภาษณ์พิเศษนะครับ กับพ่อค้า ขายลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม ตัวไหนที่ขายดีที่สุดครับ
อ่า
ตัวเลขตัวไหน
หกสองห้าครับ
หกสองห้าเป็นเลขดังมาจากตรงไหน
ห้าสอง โอ้เห็นเขาว่าเลขไอ้งวดที่แล้วครับที่เขาให้มาสองห้าแปด
อื
ที่เป็นแม่ไอ้แม่น้องอะไรที่ผู้หญิงท้องอะพี่
ม อ๋อ
อ่าครับ
หกสองห้าเนาะแล้วก็ห้าสอง
ก็วนวนตรงนั้นเลยครับสามตัวนั่นแหละหกห้าห้าหกด้วย
หกห้าห้าหกด้วย
อ่าก็คืออยู่ในสามตัวนั่นแหละ
ครับ
สองห้าหกห้าสอง
หกห้าสองหกสองห้าเนาะ
ครับผม
ตัวรองล่ะครับ มีตัวไหนมั่งที่
ตัวตัวรองก็หกแปดแปดหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดครับ
อืม
ไล่เลย <laughs> ยาวเลย
เจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะ
ใช่ครับ
อืมเจ็ดแปดแปดเจ็ดแล้วก็อะไรอีกนะ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดครับ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชม
หกแปดแปดหก สองแปดด้วย
อืมแล้วก็มีเลขสองแปดหกแปดแปดหกนะครับท่านผู้ชม
อ่าเลขเลขเลขไอ้นี่รอสิบนี่แหละครับ
อืมก็เป็นเลขขายดีในงวดนี้เนาะ
ใช่ครับ
หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรานะครับพบกันบนช่อง คนหน้าตาดีนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราคงจะขอบคุณพ่อค้าขายลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
เอาให้พี่แล้วนี่ <laughs>
<laughs> พ่อค้าเขาบอกว่าพ่อค้าเขาบอกว่าอยากให้แอดมิน
เออต้องช่วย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 น้อยครับ
อยากให้แอดมินช่วยซื้อนะท่านผู้ชม ตัวเลขก็เป็นแปดห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์นะท่านผู้ชมเนาะ ก็พ่อค้าลอตเตอรี่เขาอยากให้แอดมินช่วยซื้อนะท่านผู้ชม แล้วก็มีสี่หนึ่งสองสี่ สี่หนึ่งสองสี่หนึ่งสองนะครับท่านผู้ชมเนาะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรานะครับพบกันบนช่อง คนหน้าตาดีนะครับสำหรับคลิปนี้
อ่า
ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามช่องคนหน้าตาดีไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ถ้าทางช่องของเราก็กราบขอบคุณนะครับ ที่มีคนติดตามเพิ่มขึ้นมาทุกวันนะครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่าบ๊ายบาย